สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหุ้นที่อยู่ในแนวหน้าของเทคโนโลยีแห่งอนาคต อย่าง IonQ หรือ IONQ ครับ บริษัทนี้เป็นผู้นำด้านคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดในโลก เรามาดูกันว่าการลงทุนในเทคโนโลยีควอนตัมนี้มีโอกาสและความเสี่ยงอะไรที่คุณต้องรู้บ้างครับ ภาพรวมบริษัท IonQ เป็นบริษัทชั้นนำในด้านคอมพิวเตอร์ควอนตัมเชิงพาณิชย์ และเครือข่ายควอนตัมครับ เป้าหมายของพวกเขาคือการพัฒนาระบบที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อแก้ไขปัญหาทางธุรกิจ และการวิจัยที่ซับซ้อนที่สุดในโลก และพวกเขามีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากครับ นั่นคือการสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มี 2 ล้านคิวบิตทางกายภาพ ภายในปี 2030 เลยทีเดียวครับ ระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัมในปัจจุบันของ IonQ คือ IonQ Forte และ IonQ Forte Enterprise ซึ่งถือเป็นระบบที่ล้ำสมัยที่สุดของบริษัทครับ เทคโนโลยีหลักของพวกเขาคือ ระบบไอออนดักจับ Trapped-ion systems ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ การเชื่อมต่อระหว่างคิวบิตแบบ All-to-all connectivity ซึ่งหมายความว่าคิวบิตทุกตัวสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยตรง สิ่งนี้สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยให้ประมวลผลได้เร็วขึ้น และให้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้น โดยใช้ทรัพยากรน้อยลง ทำไม IonQ ถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุน โอกาสและจุดแข็ง มาดูเหตุผลว่าทำไม IonQ ถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุนกันครับ 1. ความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์นวัตกรรม การแก้ปัญหาโปรตีนพับตัวที่ซับซ้อนที่สุด IonQ ร่วมมือกับ Kipu Quantum ได้ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาการพับตัวของโปรตีนที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนคอมพิวเตอร์ควอนตัม ซึ่งเป็นเคส 3 มิติที่มีกรดอะมิโนมากถึง 12 ตัว นี่คือสถิติใหม่ของอุตสาหกรรมครับ และเป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ควอนตัมในการค้นพบยาใหม่ๆ ในอนาคต แก้ปัญหาด้วยคิวบิตจำนวนมาก พวกเขายังสามารถแก้ปัญหาประเภท Spin-glass และ MAX-4-SAT โดยใช้คิวบิตได้มากถึง 36 คิวบิต และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกกรณี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถิติใหม่ของอุตสาหกรรมสำหรับปัญหาควอนตัมดิจิทัลที่หนาแน่นบนฮาร์ดแวร์ควอนตัม การพัฒนาในอนาคต IonQ และ Kipu Quantum จะขยายความร่วมมือ โดย Kipu Quantum จะได้เข้าถึงชิป 64 คิวบิต และ 256 คิวบิตที่กำลังจะมาถึงของ IonQ ก่อนใคร ซึ่งจะช่วยปลดล็อกศักยภาพในการแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ขึ้น และเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมได้มากขึ้น เช่น การค้นพบยา โลจิสติกส์ และการออกแบบวัสดุ การขยายความร่วมมือ และบทบาทในระบบนิเวศควอนตัมทั่วโลก การสนับสนุนเกาหลีใต้ IonQ ให้ความสำคัญกับความร่วมมือระดับโลกอย่างมากครับ โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ พวกเขาจะเข้าร่วมงาน Quantum Korea 2025 เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และจะแสดงแผนงานเทคโนโลยีที่อัปเดต รวมถึงเน้นความร่วมมือกับพันธมิตรในเกาหลีใต้ ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาบุคลากร IonQ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย Sungkyunkwan เพื่อสนับสนุนงาน Quantum Hackathon และยังได้ลงนามข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล Seoul National University เพื่อสนับสนุนการวิจัยควอนตัมและการพัฒนาบุคลากรด้วยครับ ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ IonQ ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU กับเมืองปูซาน บริษัท Intellian และสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศเกาหลี KISTI โดยมีเป้าหมายเพื่อผสานเทคโนโลยีควอนตัมของ IonQ เข้ากับโครงสร้างพื้นฐานการประมวลผลประสิทธิภาพสูง หรือ HPC ของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังมีแผนจะร่วมเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ด้านควอนตัมระดับโลกกับ SK Telecom ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมไร้สาย รายใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ด้วยครับ 3. การยอมรับและสถานะในอุตสาหกรรม IonQ ได้รับการยอมรับจากสื่อชั้นนำมากมายครับ เช่น ติดอันดับใน Newsweek's 2025 Excellence Index 1000 Forbes 2025 Most Successful Mid-Cap Companies List และ Built In 2025 100 Best Mid-Size Places to Work ที่สำคัญคือเทคโนโลยีของ IonQ สามารถเข้าถึงได้ผ่านผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ทั้งหมด ซึ่งทำให้เทคโนโลยีควอนตัมเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับองค์กรต่างๆ ครับ สิ่งที่นักลงทุนควรรู้ ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง การลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง IonQ มีศักยภาพในการเติบโตสูง แต่ก็มีความเสี่ยงที่สำคัญที่นักลงทุนควรพิจารณาครับ 1. ความสามารถในการดำเนินงานตามแผน Technical Roadmap บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัมไปสู่ 2 ล้านคิวบิตภายในปี 2030 แต่ความสามารถในการดำเนินงานตามแผนงานทางเทคนิคนี้ มีความไม่แน่นอน และอาจเผชิญกับความท้าทาย 2. การแข่งขันในอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ควอนตัมมีการแข่งขันสูง และมีการพัฒนาเทคโนโลยีคู่แข่งอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์การแข่งขัน อาจส่งผลกระทบต่อตำแหน่งของ IonQ 3. การสร้างมูลค่าและการยอมรับของลูกค้า ความสำเร็จของ IONQ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการส่งมอบมูลค่าให้กับลูกค้า และลูกค้าสามารถสร้างมูลค่าจากข้อเสนอของ IONQ ได้จริง รวมถึงความสามารถในการขายให้กับหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรขนาดใหญ่ 4. การบูรณาการ การเข้าซื้อกิจการ IONQ มีการเข้าซื้อกิจการบางส่วน เช่น Qubitekk Lightsynq Technologies และ ID Quantique ความล้มเหลวในการบูรณาการกิจการเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจส่งผลต่อการดำเนินงาน 5. ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล การขายสินค้าและบริการให้กับหน่วยงานภาครัฐ มีความเสี่ยง เช่น ความพร้อมของเงินทุน หรือข้อกำหนดที่อาจทำให้รัฐบาลสามารถยกเลิกหรือแก้ไขสัญญาได้ฝ่ายเดียว 6. ความไม่แน่นอนของคำแถลงการที่คาดการณ์ล่วงหน้า ข้อมูลหลายส่วนที่ได้กล่าวถึง รวมถึงแผนงานและเป้าหมายในอนาคตของ IONQ เป็นคำแถลงการที่คาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูง ปัจจัยหลายอย่างอาจทำให้เหตุการณ์ในอนาคตแตกต่างจากที่คาดการไว้อย่างมาก บริษัทไม่มีข้อผูกมัด หรือเจตนาที่จะอัปเดต หรือแก้ไขคำแถลงการเหล่านี้ และไม่รับรองว่าจะบรรลุผลตามที่คาดหวัง นักลงทุนควรพิจารณาข้อมูลเหล่านี้อย่างระมัดระวัง และไม่ควรพึ่งพามากเกินไป
ข้อสรุปสำหรับนักลงทุนและปิดท้าย โดยสรุปแล้ว IONQ เป็นบริษัทที่มีศักยภาพสูงในตลาดคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยความสำเร็จล่าสุดในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ และการยอมรับในอุตสาหกรรม แสดงให้เห็นถึงตำแหน่งที่แข็งแกร่งในตลาดเกิดใหม่นี้ครับ อย่างไรก็ตาม การลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้ มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดำเนินงานเทคโนโลยี การแข่งขัน และความไม่แน่นอนของการสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ในวงกว้าง หุ้นที่พูดถึงในวันนี้ไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อทันที แต่คือแนวทางในการศึกษาหุ้นที่มีศักยภาพ คุณสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วไปต่อยอดเองได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หากคุณชอบคลิป แนวสรุปง่ายเข้าใจไว ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ